ำวัดเช้าเสร็จนะคะ ก็นั่งสมาธิ พักหนึ่งก็น่าจะประมาณ สิบ นาทีได้นะคะ แล้วเราก็จะมาเดินยืดเส้นยืดสายรอบวัดกันค่ะ นี่คือพระอุโบสถหลวงพ่อโตนะคะทุกคน อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอุโบสถหลวงนะคะ ตำนานพระนเรศวรมหาราช ทรงทำพิธีกรรมที่พระอุโบสถหลวงพ่อโตแห่งนี้นะคะ แล้วก็ทรงบวชที่นี่ด้วยนะคะ ก็ชื่อว่าวัดใหญ่นะคะ วัดใหญ่พิษณุโลก หรือเรียกเป็นทางการก็คือวัดศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร นั่นเองค่ะ ไปค่ะ เราไปเดิน <coughs> ออกกำลังกายสไตล์พระพุทธเจ้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดิน เดินออกกำลังกายชมวิวหน้าวัดกันนะคะ น่าเรียกว่าหลังวัดค่ะ ด้านหลังวัดค่ะ นี่คือพระอุโบสถด้านข้างพระอุโบสถค่ะ สวยงามมากๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาทุกวันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆที่ผ่านแวะเข้ามาก็มาชมนะคะ สถานที่อันเป็นทิพย์นะคะ สถานที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้า
ความเจริญสุขจงบังเกิดมีแด่สาธุบริษัททั้งหลาย
<laughs> นักท่องเที่ยวมากันเยอะ
ขอสวัสดีในยามเช้าคุณหลวงพ่อพระพุทธชินราชทุกท่านโยมมาพบกันในวันนี้
แต่เรายืดไม้เซลฟี่ สวัสดีค่ะเข้ามากันสองคนแล้ว วัดใหญ่พิษณุโลกนะคะ วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชจ้า
เป็นวันดีเป็นวันมงคลอันประเสริฐแล้ว
ประตูนี้จะ
ก็ตรงกับวันเสาร์โยมตามที่อาตมาภาพได้สัญญา
ออกไปเชื่อมโยงกับวัด วัดนางพญานะคะทุกคนเห็นป้ายวัดนางพญาไหมคะ
แต่ว่าจะนำมะพร้าวน้ำหอมมาให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ทานกัน
เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะพาไปเที่ยวชมวัดนางพญานะคะ
โยมมีใครจะปฐมฤกษ์เบิกบุญถวายข้าวสารถังแรกไหมจ๊ะ
นี่คือต้นโพร้อยปีค่ะ
ถังละสองร้อยบาทโยมเจ้าภาพแรกของวันนี้เดี๋ยวจะมอบมะพร้าวน้ำหอมให้ในโยม
นี่เป็นวิหารนะคะวิหารนิพพานของพระพุทธเจ้าจ้า
มีเจ็ดร้อยคน เอาใครจะถวายข้าวสารถังแรกมาแล้วโยมมาเขียนชื่อนามสกุลใส่กล่องจ้ะ
นี่ห้องน้ำวัด ก็สะอาดนะคะ
วันนี้เป็นวันดีเป็นวันมงคลซึ่งตรงกับวันเสาร์ก็เหลือเวลาอยู่อีกไม่กี่วันนะโยมห้าหกวันก็จะเข้าพรรษาแล้ว เออในวันที่สิบนี่เป็นวันอาสาฬหบูชาสิบเอ็ดวันรุ่งขึ้นก็เป็นวันเข้าพรรษาแล้ว
เดือนนี้เป็น เดือนเกิดของ สวนชาวฟ้านะคะ
เจริญพรโยมพี่ร่วมบุญถวายข้าวสารด้วยกันจ้า มีใครจะถวายข้าวสาร่ถังแรกโยมประเดิมในวันนี้เจ้าภาพถังละสองร้อยบาท
นี ด้านนี้คือด้านหน้า พระวิหารของหลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ
หนึ่งถังหนักสิบห้ากิโลโยม
นี่ค่ะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ
เออวันนี้ก็จะขอไว้สัก
ตอนนี้พัก
สิบเก้าถัง
พระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนี้ค่ะ
ส่วนกองบุญเจ้าภาพละหนึ่งพันบาทหนึ่งกระสอบนี่ขอไว้สักเก้ากระสอบนะโยม เก้ากระสอบ
ค่ะ ธรรมะที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าก็คือ ศีลห้านะคะ ถือศีลห้าให้มั่น สมาธิให้แน่นนะคะ
อ่า
สมาธิคือแกนนะคะ
ถวายข้าวสารมา
เป็นแกนธรรมของพระพุทธเจ้า
เสบียงด้วยกัน
เราต้องสร้างที่สมาธิก่อนนะคะ
ในยามเช้าวันนี้ก็ถือโอกาส
พอมีสมาธิเราก็จะเกิดปัญญา
ถวายภัตตาหาร
เกิดปัญญาเพื่อบรรลุศีลห้า
ก่อน
นะคะ
เรียกว่าวันพระ
เรา เดินมาถึงด้านหลังแล้วนะคะ
บูชา
ด้านโลเคชั่นด้านหลังจะเป็นแม่น้ำนะคะทุกคน แม่น้ำน่านค่ะ นี่ ด้านนี้ก็ทางเข้าสู่ถนนสายเอเชียนะคะ ที่ ไปสุโขทัยแล้วก็เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ จะมีพระเจดีย์หลวงตั้งตระหง่านอยู่ตรงตีนสะพานพระนเรศวรนะคะ นี่ค่ะ นี่คือตีนสะพาน พระนเรศวรนะคะ ไปค่ะ นี่ศาล หลักเมืองประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ฝั่งตรงข้าม นี่ค่ะ นี่คือสะพานนเรศวรมหาราชค่ะ แต่ก่อนนี้จะเป็นสะพานไม้นะคะ เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น อ่า สะพานปูนเมื่อไม่กี่ น่าจะสองร้อย น่าจะประมาณสองร้อยปีได้นะคะ นี่ค่ะ ทางฝั่งนู้นเป็นฝั่ง เรียกว่าฝั่งพระราชวังจันทร์นะคะ เพราะราชวังจันทร์จะอยู่ตรงนี้ นี่เขาเพิ่งสร้างสะพาน วังจันทร์ขึ้นมาใหม่นะคะ เพิ่งเสร็จ เพิ่งเสร็จเมื่อปีสองปีมานี้เองค่ะ แต่ก่อนเนี้ยจะเป็น จะเป็นท่าเรือค่ะ นะคะ เป็นท่าเรือ นี่ก็เป็นด้านหน้า พระวิหารของหลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพิธีที่ความเชื่อของชาวบ้านนะคะ เขาก็มา รำถวายพระพุทธชินราชกันค่ะ เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นเห็นไหมคะทุกคน โลเคชันนี้จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ช่วงหกโมงเช้านะคะ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นเทียบพระปรางเลยค่ะ สวยมาก
และเรียกตามความชั่วพระพยโกศล
พระพุทธเจ้าได้สอน
พร้อมทั้งให้เรือลงไปอย่างรวดเร็ว
ให้ไหว้อ้อนวอนขอ
ยกจนแถวครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามารับฟัง
นะคะพระพุทธเจ้าสอนให้ ทำสมาธิ
การบรรเลงเรื่อง
นะคะ เมื่อใดที่เรา <coughs> ฟุ้งซ่านเราก็ทำสมาธิแล้วเราจะเกิดปัญญาค่ะ ปัญญานั้นนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่ทำให้เราคิดวิเคราะห์กลั่นกรอง แล้วก็ดำเนินชีวิตแก้ไขต่างๆได้ด้วยตัวเราเอง พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าธรรมของพระพุทธเจ้าคือการพึ่งตนนะคะ พึ่งตนพึ่งธรรมนะคะ ขอให้ทุกคนแกะนะคะ แกะธรรมพระพุทธเจ้าให้ชัดให้คม แล้วชีวิตเราจะมีแต่ความ ความดีเข้ามาค่ะ ไม่รู้ว่าเขามีพิธี ไม่รู้ว่าหน่วยงานอะไรมาทำพิธีนะคะ
เสร็จการศึกษา
นี่คือวิหารหลวงพ่อเหลือค่ะ
ตามกัน ติดตามกัน
ไปค่ะ เราเดินกลับแล้วนะ
ที่นะโยมนะ นี่ก็เป็นผลผลิตทางด้านการศึกษา
<coughs>
ท่านโยมจ๋าใครจะถวายข้าวสารถังแรก มาแล้วแจ้งความจำนงทางด้านนี้ด้วยกัน
นี่ค่ะ
เออมาเขียนชื่อนามสกุลกล่าวคำถวาย
สวยไหมคะ สวยเนาะ
โอน
รับพลังงานบวกเช้าๆ เราจะได้สดชื่นในการดำเนินชีวิตต่อไป
ชื่อไว้เป็น นามสกุลไว้เป็นธรรมเนียม นะครับตอนนี้พระภิกษุสามเณร
เดือนนี้เป็นเดือนเกิดในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ แล้วดิฉันก็เกิดเดือนนี้เช่นกันค่ะ
ครอบครัวที่ใหญ่
สวยมาก
จึงมีพระมีเณรมาก
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าประตูนี้นะคะทุกคน
ปัจจัย
ถอดรองเท้าก่อน
ทุกบาททุกสตางค์กลายเป็นข้าวน้ำของหวานและภัตต
จำไว้นะคะทุกคน พึ่งตนพึ่งธรรม วิธีพึ่งธรรมก็คือทำสมาธินะคะ แล้วเราจะเกิดปัญญาแก้ปัญหาต่างๆได้ค่ะ ทำนาทีทำสมาธินะคะ ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินเราทำได้หมดเลยค่ะ วิธีเบื้องต้นง่ายๆคือ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ จำคำที่ปู่ย่าตายายเราสอนได้ไหมคะว่า เวลาเราร้องไห้อะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราจะบอกว่าหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วเราก็จะมีสตินะคะ แล้วเราก็จะหยุดร้องไห้เลยเนาะ <laughs>
อ่าเข้ามาแล้วนะก็น่าจะด่าเขา
พระพุทธรูปองค์ใหญ่
ตัวตีเขาแล้วก็เข้าโรงพยาบาลหมดแม่มาไม่บอกนะถ้าเขาบอกแล้วเสร็จเลยลูกเขาเป็นผู้พันเขาฟ้องแม่ฟ้องฟ้องเรื่องเลยแล้วดังวัดใหญ่ดังแน่เขาเป็นผู้พันที่
นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น
เสียงวัดใหญ่คนดัง
ข้างวิหารของ โอ้ย เพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวจะให้ชมภาพนะคะ ภาพร้อยปีค่ะ ภาพพระพุทธ พระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเมื่อร้อยปีก่อนเนี่ยนิยมนะคะ นิยมสร้างภาพพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ เป็นเกล็ดเงิน เป็น น่าจะเป็นเกล็ดเงินหรือว่าค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู
โอ้น่าสงสารมากเขาถ้าเขามีจริงเขาอยากจะมาทำ
นี่ค่ะ ชมสดๆกันเลยนะคะ นี่ภาพร้อยกว่าปีนะคะ พิพิธภัณฑ์ตรงด้านข้าง
แล้วตอนนั้นมดก็ยังบอกเลย
พระวิหารของพระศรีศาสดาค่ะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะ พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปตั้งแต่ยุคสมัยสุโขทัย ตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
นานแล้วเนี่ยมาครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
นี่ค่ะทุกคน เป็นภาพ ภาพหาชมยากนะคะ ภาพหาดูยากค่ะ นี่ก็คือภาพวัตถุโบราณนะคะ เออกี่โมงเราพระตีละครั้ง ตรงนี้เวลาเดินมาก็หอมดอกเนี่ยค่ะ ดอกอะไรนะ ดอกโมก พาเราเดินออกไปได้แล้ว
ที่ว่าลูกเป็นผู้พันน่ะขายหวยอ่ะ
อึ๊บ ถอดรองเท้า
มันเล่านะมันเล่าอย่างเงี้ย บอกเราไม่รู้เรื่องไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยยุ่งเรื่องใครเลยไม่รู้เรื่องเลยไม่ว่า ไม่เคยยุ่งเรื่องเลย
นี่ระฆังโบราณค่ะทุกคน เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้มีตังมาเลยครับลูก ทุกคนรู้ไหมว่า คาถา คาถาเก็บเงินอยู่คืออะไรรู้ไหม เราต้องไม่พกเงินสด ไม่งั้นเราจะใจอ่อน ใครขอให้เราช่วยเราก็ช่วยเราก็ซื้อ คือมีห้าร้อยหมดห้าร้อยมีพันหมดพันน่ะ ถ้าเราเป็นคนใจอ่อนนะ กรุณาอย่า พกเงินสดจ้า นี่ค่ะ เราจะถึง ที่จุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบ๊ายบายกันตรงนี้ พระอุโบสถหลวงพ่อโตก็จะ อ้าว ลืมไป โอ้โห ทำภาพขยายภาพใหญ่โตมโหฬาร ไม่ได้นั้นก็จะว่า เอ๊ะ ทำไม ภาพมันนั่นจัง โอ๊ย ค่ะทุกคนเราจะ นั่งพักเหนื่อยกันตรงนี้นะคะ ก็มีประชาชนเข้ามา ไหว้หลวงพ่อโตกันเรื่อยๆนะคะ ดิฉันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ชีวิตรายวันก็คือตื่นเช้ามา ก็ ตื่นเช้ามาก็วอร์มร่างกายนะคะ บนที่นอนนิดหนึ่ง แล้วก็มา จัดว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ วางระบบว่าวันนี้ทำอะไรหนึ่งสองสามบ้าง อาบน้ำ ส่งลูกเรียน แล้วก็ อาบน้ำส่งลูกเรียน แล้วก็ มาสวดมนต์ นะคะ ส่งลูกเรียนเจ็ดโมงเช้า สวดมนต์เสร็จแปดโมงนะคะ สวดมนต์ทำทำสมาธิเสร็จแปดโมง แล้วก็ อ่า ไปรดน้ำผักที่สวน ถึง เก้าโมงถึง สิบโมง สิบโมงเช้า กลับมาทำงานนะคะ กลับมาทำงานออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้า พอ สี่โมงเย็นมารับลูกสาวนะคะ สี่โมงเย็นรับลูกสาวที่โรงเรียน แล้วก็ ช่วงเย็น หกโมงถึงทุ่มหนึ่งก็ออกกำลังกาย เนี่ยค่ะชีวิต ภายในหนึ่งวันก็จะวนแบบเนี้ยค่ะ นะคะ ทุกกิจกรรมเราก็ทำด้วย อ่า ความสุขนะคะ ทุกกิจกรรมเราก็ทำด้วยความสุขแล้วก็เต็มใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดในทุกกิจกรรมนะคะ การสวดมนต์ทำสมาธิคือการฟอกนะคะ ฟอกอากาศให้กับตัวเองนะคะ ฟอก อ่า เขาเรียกว่ามันเหมือนเราฟอกทัศนคติเนาะ อย่างคนรุ่นใหม่ก็จะเรียกว่าอะไรอะ ภาษาฝรั่งเขาอะ ภาษาอังกฤษเขาอะ เออ คนไทยอะ ยุคดิฉันเรียกว่าวิสัยทัศน์นะคะ บางทีเราทำงานแล้วก็ระหว่างวันเจอผู้คนที่แบบนิสัยไม่ดีอะเนาะ เราก็เป็นมนุษย์ธรรมดา แล้วก็มีแวบหนึ่งอะที่เราไม่พอใจนะคะ บางทีเก็บไว้โดยไม่รู้ตัว เราก็มาเคลียร์ด้วยการฟังเสียงสวดมนต์นะคะ ด้วยการที่ทำสมาธิ แล้วเราก็เหมือนกับมาทำความสะอาดอะ เออ มาอาบ มาอาบน้ำให้สมองว่างั้นนะ พอเรามีเรื่องราวต่างๆที่แบบไม่พอใจอะ ดิฉันใช้วิธีมาเล่าให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อโตนะคะ เออ หนูไม่พอใจแบบนี้ค่ะหลวงพ่อ แล้วบางอย่างหนูคิดงานนี้ไม่ได้เลย เหมือนเรามา เหมือนเรามาระบายอะ นึกออกไหม ถ้าเราระบายให้เพื่อนหรือคนข้างบ้านฟังอะ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม เข้ามานะทุกคน แล้วทำให้เราอะยิ่งแย่หนักเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเรามาระบายให้หลวงพ่อฟังนะคะทุกคน คือหลวงพ่อเขา ไม่บ่นไม่ว่า ไม่ผสมคำให้เราสับสนเลย มีแต่ความเงียบ ความเงียบในสมาธิอะ ทำให้เราอะได้มีสตินะคะ ในการคิดวิเคราะห์ แล้วก็แก้ปัญหาได้นะคะทุกคน นี่คือทักษะการ การปรับนะคะ ปรับทัศนคติ ปรับวิสัยทัศน์นะคะ จากร้ายให้กลายเป็นดี ไม่มีอะไรนะคะ พระพุทธรูปคือองค์แทนของพระพุทธเจ้า มีแต่สิ่งดีๆให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเยาวลักษณ์ สวัสดีนะคะ <chuckles> กินข้าวยัง ยังค่ะ ตื่นเช้ามาก็กินชานะคะ ชามะ ชามะกรูดค่ะ ตื่นเช้ามาก็จิบชามะกรูดเลยค่ะ ฝานมะกรูดหนึ่งแว่น อิ หนึ่งลูกนะคะ เป็นแว่นๆ สามแว่น แล้วก็เติมด้วยน้ำร้อนค่ะ แล้วก็จิบไปเรื่อยๆ หนึ่งแก้ว แล้วก็คือตื่นเช้ามาก็จิบน้ำมะกรูดไปก็ไล่ดู ไล่ดูผลงานใน YouTube ช่อง YouTube นะคะ <chuckles> ว่าวันนี้ได้กี่ไลค์กี่ไลค์ <chuckles> วันนี้ได้กี่ไลค์กี่ไลค์อะ คือมือใหม่หัดไลค์อะค่ะ บางทีก็ไม่รู้ว่าเขามอง ลืมมองว่าเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรมาบ้าง <chuckles> นี่ขนาดอายุแค่ห้าสิบนะ ถ้าเกิด คือปกติเราก็แบบกระปั๊บกระเป๋ออยู่แล้วนะ พอยิ่งอายุมากเข้าเราก็แบบว่ามันเหมือนกับ คือมันจัดระเบียบอะไรได้ยากขึ้นนะ <chuckles> ตลกกับตัวเองมากเลย สวัสดีนะคะ ถ้าเป็นชื่อภาษาฝรั่งนี่อ่านไม่ออกนะคะทุกคน <chuckles> ลูกบอกกับแม่ แม่เรียนโรงเรียนนานาชาติได้ยังไง แม่ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ <chuckles> โรงเรียนนานาชาติ คือเรียนออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าโรงเรียนนานาชาตินะคะ อดีตค่ะ ใครรู้จักโรงเรียนกาลวินบ้างคะ <chuckles> สมัยก่อนเขามี เขามีคำแปลใต้ ใต้เส้นภาษาอังกฤษนะคะ เราไม่จำเป็นต้อง เก่งภาษาอังกฤษ เราไม่ต้องจำเป็นต้องเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหมคะทุกคน นี่ย้อนแสง ย้อนแสงเนาะ แต่ก็ดูเป็น อ่า ศิลปะ ก็คือ <chuckles> สมัยก่อนนี่เป็นอะไรที่ anti ภาษาอังกฤษมาก แล้วบอกว่าเราคนไทยจะไปเรียนทำไมอังกฤษ เออ คนอังกฤษอยากรู้ของไทยเขาก็มาเรียนภาษาไทยสิอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนภาษาอังกฤษเขาไม่มี ไม่มีอำนาจเหมือนสมัยนี้เนาะ สมัยนี้เราต้องง้อภาษาอังกฤษ แล้วก็คุณเยาวลักษณ์ทานข้าวหรือยังคะเนี่ย บออ่านเนาะ <chuckles> เออใช่ เมื่อวานนี้งานยุ่งมากนะคะ สองสามวันนี้งานยุ่งมาก ลูกค้าต้องการชุดใส่ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ถ้าจะไลฟ์สดน่ะ คือต้องเข้าใจโลกนิดนึงเนาะ สังเกตดูได้ว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตนะคะ ยูทูบเบอร์เขาเป็นยังไงอ่ะ เออ คนที่ชอบธรรมะ ไลฟ์สไตล์ก็จะอยู่แบบเนี้ย อยู่ในโซนธรรมะแบบเนี้ย <chuckles> จริงๆอะ คือเที่ยวนะ ไปคาเฟ่อะไรนู่นนี่นั่นนะ เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยถ่ายสิ ถ่ายคอนเทนต์ไปลง คือมันมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวเราอะ เราไปเที่ยวก็จริง แต่เราไม่อยากนำเสนออะ <chuckles> นึกออกไหมคะ inner เราไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ คือเราไปเที่ยวได้ ที่ไหนเราเที่ยวได้หมดแหละ แต่ inner ที่แท้จริงของเราอะ เราอยากถ่ายทอดแล้วก็สื่อสารนะคะ ถ่ายทอดความที่แบบก้นบึ้งหัวใจเราที่ชอบจริงๆแบบเนี้ย คือเราชอบแบบนี้ เราอยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมแบบนี้ ใช่ไหมคะ <chuckles> ซึ่งมันดีหมดทุก location เลยนะคะ คาเฟ่ก็ดี แต่เราอยากถ่ายทอดแบบนี้ค่ะ ดูดอกบัวสวยๆนะคะ อืม สวยมาก หอมไหม ลองดมสิ เฮ้ย หอม โอ๊ย ร่วงด้วย มันจะกินฝักได้ด้วยนะคะเนี่ย ดูสิ เนี่ย เอาไปห่อ เอาไปห่อแหนมเนืองกินนะคะ อร่อยมาก เนี่ย ชอบแบบเนี้ย ชอบ feel แบบเนี้ย อ๋อ ชอบ feel แบบนี้ นิสัยดีไซเนอร์ก็จะชอบอยู่ในมุม ที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนะคะ อ๋อ ถ้างั้น bye bye สวัสดีกันก่อน แค่นี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวรีบไป วันนี้สายมากเลย เดี๋ยวรีบไปรดน้ำที่สวนก่อน สวัสดีนะคะ ด้วย location สถานที่อันเป็นทิพย์นะคะ สถานที่อันเป็นทิพย์นะคะ ขอให้ทุกคนมี อ่า เข้าสู่ ธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะคะ สวัสดีค่ะ